สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
กับคุยกับครูค่ะ โอ้โห ตอนนี้นะคะกำลังเข้มข้นเลยนะคะ กับภาษาท่าที่แทนความรู้สึก ซึ่งความรู้สึกเนี่ยตามความคิดของคุณลูกนะคะ มันรู้สึกว่ามันต้องแสดงมาจาก inner ข้างในด้วย ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องเลย
inner ทางไม่ว่าจะเป็นสีหน้า สายตา
สายตาสำคัญมากค่ะ
ก็คืออารมณ์ที่จะสื่อออกมาให้กับผู้ชมได้สัมผัสนั่นเอง ทีนี้ท่าทางต่างๆเนี่ยค่ะ อยากให้คุณแม่ลองแนะนำท่าง่ายๆให้กับพวกเราสักนิดนึงในเรื่องของท่าที่แสดงอารมณ์ที่แบบมีความรัก มีความรู้สึกเขินอายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีท่าอะไรบ้างคะ
เช่นถ้ารัก เราจะรักใครเนี่ยเราก็
ยังไงคะ
รักเนี่ยเอามือมาประสานกันก็รู้แล้วว่ารักนะคะ เนี่ยรัก
ก็คือเอามือทั้งสองมาประสานกันระดับหน้าอก
ค่ะ ระดับหน้าอกค่ะ ระดับหน้าอก
ระดับหน้าอกอยู่ระดับหน้าอกหรือฐานไหล่ของเรานั่นเอง
ค่ะ
มืออะไรทับมืออะไรคะ อันนี้มีเทคนิคไหมคะ
ซ้ายทับขวาค่ะ ซ้ายทับขวา
เทคนิคก็คือต้องมือ
ซ้ายทับขวา
ซ้ายอยู่ข้างบนถูกไหมคะ
ค่ะ
คือซ้ายทับมือขวา นี่คือแสดงอาการรักค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่า
ถ้าเราอยู่ในการแสดงนะคะ
ค่ะ
เราก็อาจจะมีสีหน้าที่มันยิ้มแย้มสายตาส่งสายตาไปให้ผู้ดูว่าเรารัก
หวานมากเลยค่ะ หวานมากเลย
รัก
มีอายไหมคะ เพราะว่าบางทีเรารู้สึกว่าถ้าเราโดนบอกรักเนี่ย เราจะอายเขินอาย ถ้าอายของการแสดงละครหรือนาฏศิลป์เนี่ยเป็นยังไงคะคุณแม่คะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นกฎเหล็กเหมือนกันอายนี่ต้องมือซ้าย
ค่ะ มือซ้ายอีกแล้วนะคะ
เอามือซ้ายนะคะ แตะที่แก้ม นิ้วหัวแม่มือเนี่ยอยู่หลังใบหูนะคะ
ค่ะ
แนบหลังใบหูไว้ แล้วก็เอาฝ่ามือเนี่ยแนบแก้ม อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอียงศีรษะกดไหล่ลงไปนะคะ ให้มากที่สุด
คุณแม่คะอย่างนี้
แล้วก็หน้าก็หันมา
ได้ไหมคะ
หน้าก็หันไปมองเขาว่า ฉันอายเธอแล้วนะ นะคะ คือในยุคก่อนเนี่ยพอผู้ชายมองปั๊บก็อายแล้ว
ถ้าอย่างที่คุณแม่บอกว่าการอาจะใช้มือซ้ายนะคะ เราก็จะเป็นลักษณะของมือซ้ายทาบไว้หลังใบหูอย่างนี้นะคะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็
นิ้วหัวแม่มือทาบไปหลังใบหู
ค่ะ
แนบฝ่ามือนะคะ ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือเนี่ยไว้ที่ริมคางเนี่ยค่ะ เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ย
อ๋อ หมายถึงว่าถ้ามือซ้ายอาย
เราเรียกว่าหลบ
และอีกมือนึงเนี่ยเราทำอะไรคะ
เราอาจจะเท้าแขนก็ได้เท้าแขนก็ได้
อ๋อค่ะ
หรือว่าส่งแขนไปข้างหลังก็ได้
ก็คือมือทั้งสองมือเนี่ยเราใช้ทั้งสองมือเรามือเราไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ
หรือจะจีบข้างหน้าก็ได้
หมายความว่ามือซ้ายเราทาบที่หลังใบหูแล้ว แต่มือขวาเนี่ยจะมีทั้งเท้าสะเอว ทั้งจีบส่งหลังหรือจีบ
หรือ ค่ะ
ชายพกก็ได้
จีบชายพกค่ะ
ไม่ใช่ว่าเอามือปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ เพราะว่าในลักษณะของการรำเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในการแสดงถูกไหมคะ
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้
อายไปแล้วรักแล้วอายแล้ว
เรารักแล้วเราอายแล้ว
ตอนนี้เราก็
ก็คืออาการดีใจใช่ไหมคะ อ๋อ อาการดีใจ
ดีใจก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะ
อ๋อเหรอคะ
ยิ้มก็คือยิ้ม
ยิ้มอย่างไรคะคุณแม่คะ
ยิ้มก็คือต้องมือซ้ายยิ้มด้วยมือซ้าย
มือซ้ายเท่านั้น
จีบมือซ้าย เข้าหาปาก ปากนะคะ กรีดมือเข้าหาระดับปาก ริมฝีปากเนี่ยค่ะ แต่ไม่ใช่เอาทิ่มเข้าไปในปากอย่างนี้
อื
กรีดเข้ามาหาปากแล้วมือขวาเนี่ย ก็เหมือนกับ ที่เราอายอ่ะจะจีบชายพกจะจีบทรงหลังหรือว่าจะเท้าสะเอวได้หมดแต่ต้องเป็นมือซ้ายที่จะยิ้ม
ค่ะ โอ้ ค่ะเมื่อกี้คุณแม่บอกว่ายิ้มกับดีใจไม่เหมือนกัน
อ๋อดีใจนี่คือลักษณะของการแบบ
กิริยาอาการใช่ไหมคะ
ดีใจแบบ แหม
อ๋อ
ดีใจดีใจอย่างนี้นี่คือแล้วเวลาที่เราดีใจในลักษณะของธรรมชาติก็ ดีใจจังดีใจจังแต่ถ้าเผื่อเป็นลักษณะของนาฏศิลป์จะแบบ
ค่ะ กรีดมือนิดน
กรีดมือนิดึนึง
งค่ะ
พอให้มี กลิ่นอายของทางนาฏศิลป์เข้าไปนี่คือดีใจดีใจ
วันนี้เรียกได้ว่ามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยด้วยนะคะลองไปสังเกตลองไปฟังกันดูนะคะง่ายๆเลยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มีอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ยจะสามารถทำให้เราได้แยกแยะได้ว่าแต่ละท่าเนี่ยมีเอกลักษณ์หรือมีการทำอย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะสำหรับความรู้ง่ายๆแต่ ต้องฝึกฝนนะคะเพราะฉะนั้น โทษค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะฝึกฝนเพื่อความสำเร็จและความเก่งของตัวเองและมาพบกันใหม่กับคุยกับครูในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะคะเรามีกฎเหล็ก ตัวฉัน กับยิ้มต้องมือซ้ายได้สองกฎเลยนะคะนาฏศิลป์ไม่ยากค่ะขอให้ฝึกฝนบ่อยๆรักนะคะเด็กๆ
ค่ะ